What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can't ever break us down, cause we're golden. They're about to see us.
โอเคครับผมกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่ช่องสโมกเตอร์เช่นเคยวันนี้อยู่ในเกมโรมาทุน สามพันสิบ บาทนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ <coughs> จัดไป bet ร้อยห้าสิบมันเดิมคลิปนี้ก็เลยสัก เอาสักหนักๆหน่อยสักเจ็ดแปดร้อยแล้วกัน ดูซิมันจะมาให้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ bet ที่ร้อยห้าสิบ สวยเลยช็อตนี้โอ้โหอางุน แล้วก็อย่างเลยที่สำคัญเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นตามจริงใดนะครับผม อ้าวฉ่ำๆอ๋อช่วงนี้ก็พายุก็เริ่มซาซาลงแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่แถวบ้านผมโอ้โหท่วมจัดเลย ไม่อยากจะพูดเลยไปไหนมาไหนไม่ได้เลยครับผม โคตรเซ็งเลยพายุมาอย่างนี้ ว่าจะออกไปแดนซ์สักหน่อยไม่ได้ไปแดนซ์เลย น้ำท่วมกันไปหมดฮะ ส่วนใครที่น้ำท่วมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโอ้โหโล่ดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบฮะ ช่ำๆมัวแต่พูดไม่ได้ดูจอ อูสวยสามร้อย สามพันสี่ไปต่อ อือหือ มาแล้วฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะ bet ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน bet นะครับผมเดี๋ยวดูซิมันจะมาให้หรือเปล่า โอ้โหดอกนี้มาห้าสิบท้อใจเลยฮะโอ้โหสวยร้อยห้าสิบฮะ โอ้โหดอกนี้สามร้อยฮะ อือเสียดายดาบนะอยู่คนละที่ละคนละทางเลย ไปสามร้อยโอโมโต้เทอร์โบครับผมถ้ามาก็มาไม่มาก็คือเสียนะครับผม bet สามร้อยไปยาวๆเลยมา อือหือดอกนี้ได้อยู่เจ็ดร้อยได้ต่อชีวิตไปอีกฮะโอ้โหเหลือแปดร้อยทุนสามพันเศร้าใจเลย ไปกันต่อฮะ ได้คือได้เสียคือเสียเชื่อผม มันต้องมาอย่างนี้ถ้า bet ไม่เข้า bet หนักๆไปเลยได้ก็คือได้เสียคือสี่ combo สี่ free spin ฮะ โอ้โหเข้า free spin ละ จัดไปลุ้น free spin ต่อเนื่องเลย อุ้ยมีทุนมาพันแล้ว สวย อืม อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สาม combo ไป ดีอยู่นะ free spin มาอย่างนี้นี่ เปิดหัวมาถือว่าสวยอยู่ โอ้โห ดอกนี้พันแปดโลมา โอ้ มาอย่างนี้จำๆเลยครับ พอเลยครับผม เดี๋ยวรวมยอดเลย ถ้าอย่างนี้นี่ สามพันหนึ่งร้อยฮะ รวมเป็นสี่พันสี่ บวกมาพันสี่นะ โดยประมาณ ก็ถือว่าโอเคอยู่คลิปนี้ บอกแล้วกำไรคลิปนี้ขอหนักๆว่าจะเอามาสักเจ็ดแปดร้อยนี่บวกมาพันกว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กระผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ